ย้อนโมเมนต์หวานเอฟนนกุลอายุห่าง สิบห้า ปีก่อนประกาศข่าวดีคุยกันจริง ทำเอาบรรดาแฟนคลับเฮสนั่นทั้งประเทศเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ได้ออกมาเปิดใจแบบแมนแมนเลยว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจอยู่กับนางเอกรุ่นพี่แอปทักษอรภักสุขเจริญ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ใช่คำว่าเฟ้นแต่เอฟก็พิเศษกว่าคนอื่นๆและนนกุลเองก็คุยกับเอฟอยู่คนเดียว ถ้าถึงเวลาเรียกเฟ้นเมื่อไหร่คำว่าภรรยามาไวติดจรวดอย่างแน่นอน สำหรับเอฟนนกุลแม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกัน สิบห้า ปีแต่บอกเลยว่าไร้อุปสรรค เพราะนนกุลมีความคิดและทัศนคติที่โตเป็นผู้ใหญ่ และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ได้รวบรวมโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่มาให้ได้รับชมกันด้วย เล่นติ๊กต็อกคู่กันครั้งแรกถือพาคลุมไหล่ให้แม่เอฟ หอบช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับแม่เอฟวันเปิดตัวละคร นัดกันกินข้าวอยู่บ่อยๆ